สวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะสำหรับยุกีวันนี้เรามาเจอกันในสูตรสุดท้ายนะคะ สูตรปลูกผมคือ สูตรที่7ของวันที่7กันนะคะสูตรนี้ง่ายมากเช่นเคยค่ะเรามาดูกันเลยว่าสูตรนี้เราจะผสมยังไงนะคะมาเริ่มเลยกันค่ะ ตัวแม่เลยค่ะอัญชัน1ช้อนชานะคะใส่ลงไปเลย หอม1ช้อนชา นี่ค่ะ ประมาณนี้ เช่นเคยค่ะใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อที่เราจะ ผสมให้เป็นเนื้อครีมนะคะ นี่ค่ะ หอมมากเลย เวลาเรา ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เรา คนให้เขาเป็นเนื้อครีมขึ้นมาเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมหอมเหมือนอัญชันสดเลยนะคะ แล้ว สีเขาก็จะออกมาม่วงเข้ม นิดนึง นะคะ มาตามมาด้วย น้ำมันอาโวคาโดสกัดเย็นนะคะ1ช้อนชาครึ่งนะคะ ปั๊บ อีกครึ่งหนึ่ง เข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็ น้ำมันระเหยโหระพานะคะ3หยดนะคะ เนี่ยดูเลย1 2 3หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คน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  เราก็ใส่น้ำลงไปครึ่งถ้วยเช่นเคยค่ะ นี่เลย สีสวยมากเลย คนให้เข้ากันเช่นเคยค่ะ เนี่ย สูตรที่7ของเราง่ายนะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยให้ผม ดกดำนะคะไม่ใช่ดกดำอย่างเดียวนะคะ ป้องกันเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็แก้คันหนังศีรษะแล้วก็ทำให้เรา รู้สึกสบายผ่อนคลายด้วยนะคะเพราะว่าน้ำมันระเหยเนี่ยเขาจะดีมากเลยนะคะเวลายิ่งเราทำงานเหนื่อยๆปวดหัวถ้าได้มาหมักผมด้วยสูตรนี้นะคะไม่ใช่แค่ช่วยให้ผมดกดำอย่างเดียวนะคะให้ผมงอกอย่างเดียวนะคะช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็สบายไปเลยนะคะ เนี่ยวิธีการหมักง่ายเหมือนเดิมนะคะ ราดบนหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเช่นเคยนะคะหรือจะชุบด้วยสำลี ทิ้งไว้30นาทีนะคะ นวดเบาๆแล้วก็ทิ้งไว้30นาทีครอบด้วย หมวกนะคะ ครอบไว้30นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ซับให้แห้งก็เป็นอันเสร็จนะคะ ยุกีอยากจะให้ทุกคนนำทุกสูตรที่ ได้แชร์ออกไปนะคะทุกๆคลิปนะคะขอให้ทุกคนได้นำไปใช้กันนะคะเพราะว่าดีมากเลยไม่อยากให้พลาดนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องผม ร่วงผมหงอกเนี่ยหัวเหม่งอย่างเงี้ยรีบทำเลยนะคะเพราะว่าเราทำมาแล้วเราเห็นผลกับตัวเองแล้วเราถึงมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะเพราะว่ายุกีเป็นช่องน้องใหม่นะคะอยากจะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับยุกีวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ.